เลย ได้หมด
ได้แค่มาตกใช่ไหม
อืมตกได้ อือหือเนี่ย
พระอาทิตย์สวยมาก
ยอดเลย ใช่
ต้องดูผ่านกล้องเท่านั้นค่ะ
อืมแสงสีทอง
วันนี้โชคดีมาก ๆเลย
หนูตกปลาข้างข้างคลองลง ปลา ปลามันกินเบ็ด มันไม่รักดี มันหัวทิ่มใส่ดิน <laughs> มันจะขึ้นมามันก็ไม่ขึ้นมา
มันไม่กินเบ็ดเลยเหรอ
ต้องไปนู่นนะข้างๆนะมีโหดหินมีแล้วปลาเก๋าซ่อนตัว ในเบ็ด
ใช่ ๆ ปลาเก๋าจะอยู่ที่โขดหิน
อ่ะเขาติดแล้วหรือเปล่า
<laughs>
ติด
ติดหินเหรอ
ติดหิน
<laughs>
ติดหินเหรอ
อืม
ติดหินนี้ก็เสียเบ็ดอะสิ
ลงน้ำไม่เอาเลย
ตีหมึก ตีหมึก
สาม